Hoi สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาไปเที่ยวชมสวนซากุระที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ ทางเข้าไม่ซับซ้อนเท่าไหร่ แต่ว่าก็ไกลพอสมควรสำหรับคนที่ไม่ชอบเดินนะคะ วันนี้อากาศดีมากค่ะ ไม่หนาวและไม่ร้อนจนเกินไป ทำให้คนมาเที่ยวที่นี่เยอะเป็นพิเศษ ด้วยความรักและความผูกพันของคนในชาติ ในปีคศ 2000 ทำให้ผู้หญิงชาวญี่ปุ่นได้รวมตัวกันปลูกต้นซากุระขึ้นมา 400 ต้นที่สวนแห่งนี้ และต้นไม้ทุกต้นก็มีชื่อนะคะ โดยจะแบ่ง 200 ต้นเป็นชื่อของผู้หญิงชาวญี่ปุ่น และอีก 200 ต้นเป็นชื่อของผู้หญิงชาวดัชค่ะ เช่นเคยค่ะ ขอจบการนำเสนอเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแค่นี้นะคะ ที่จริงช้างก็ไม่อยากพูดมากเท่าไหร่หรอกค่ะ เสียงก็ไม่ค่อยเพราะ เดี๋ยวจะทำให้เพื่อนๆรำคาญซะเปล่าๆ ต่อจากนี้ไปก็ขอให้ enjoy กับการชมสวนซากุระนะคะ คลิปนี้ช้างพาเดินก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอกำลังใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ.